เอ้ากราบสวัสดี เอฟ ซี ผู้ที่รอการตักปลาทุกๆท่านนะครับผมมาเรามาเช็คคุณภาพน้ำกันนะครับ หายไปหลายวันนะครับผม นะไปทำธุระมา วันนี้กลับมาพร้อมลมหนาวเลย
อืม อากาศเย็นเนาะเฮีย
นี่ เอาละเอาละวันนี้เราขอ ตะเพียนโชว์ เอฟ ซี หน่อยดิ เผื่อ เอฟ ซี เหงาว่าเอ๊ะพี่เขาหายไปไหนมาไม่ตักปลาให้ดูเลย
อืม
ครับใครเป็น เอฟ ซี จากจังหวัดไหนนะครับ เอ่อชมจากช่องทางใดนะครับทักมาบอกกันหน่อยนะครับผม เอาละ
เฮียได้ลุ้นเนาะวันเนี้ย เห็นหางแดงๆเลยอะ
อ่าแต่ด้วงน้ำมันยังดำๆอยู่นะ ต้องลุ้น
อุ้ยหางแดงมาอยู่นะ ใต้น้ำแรงไหมเฮีย
เอ้ยไม่ได้ตักนานแล้วขอให้เต็มสวิงบ้างเนาะ
ใช่ หายไปหลายวัน เต็มสวิง
โอ
โอ้้นี่สวิงสั้นนะเฮีย เฮียสวิงสั้น เป็นไง
โอ้
โอ้โห
ยตัวใหญ่อย่างนั้นเลย
ใช่ ตัวใหญ่
แม่แจ๋ว
โอ้โห
นี่วันนี้มี
นี่ นี่
ช่วงผมไม่อยู่ลุงเมฆมาช่วยเลี้ยงปลานะนี่จัดไปโอ้โห ตัวใหญ่งั้นเลยอ่ะ
อืม ตัวใหญ่ๆ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ จัดไปเดี๋ยวแกะให้ดูดิผมว่าน่าจะถึงสามโลได้อยู่มั้ง
ได้น่าจะได้
น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าตัวใหญ่อยู่ แกะปลากัน
แล้วก็อันนี้มันเป็นผลพลอยได้จากการเลี้ยงปลากระชังนะพอเราเลี้ยงปลาข้างนอกนะครับ ไอ้ปลาเราเลี้ยงปลาข้างในกระชังเนี่ยปลาพวกธรรมชาติก็มาหากิน <coughs> หลายคนโอ้ยพี่ทำไมไม่ตกปลาโอ้มันไม่ใช่อาชีพผมนะครับผมอาชีพผมเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังนะ อันนี้เราก็มาตัก เขาเรียกว่านับเป็นวินาทีเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
ใช้เวลาไม่เกินสองนาทีหรอกตักทีนึงอ่ะ เป็นการหารายได้เสริม พวกนี้ก็เดี๋ยวแม่ค้าชุมชนก็มาแล้ว
สะสมไว้นะเฮีย
แม่ค้าชุมชนก็เป็น เอฟ ซี ตักปลาได้เดี๋ยววิ่งมาแล้ว พร้อมเราก็พร้อมแบ่งปันในราคา เบาๆเยอะเลยโอ้
โอ้ตัวใหญ่นะเฮีย
ใหญ่ อ่าถ้ามีอย่างเงี้ยต้นน้ำมีขนาดนี้ท้ายน้ำจะขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ โอ้โหดูดูดูติดระนาวเลยอ่ะ
โอ้ยใหญ่นี่ ใหญ่โอ
อื้ ม
แล้วขอบคุณมากนะช่วงนี้ผมไปทางไหนนะโอ้โห เอฟ ซี เยอะนะ
ใช่
แม้กระทั่งวันนั้นผมอยู่บ้านนะ
เอฟซีเดินเข้ามาทักเลย
ไปรษณีย์นี่มาส่งของอ่ะเรียกเลยพี่ตักปลายัง
อืม
ไปธุระที่ตลาดนี่แม่ค้าเนี่ยเรียกเลยอ่ะเอ้ยตักปลายังวะ นะส่วนตัวผมชอบนะเราก็ได้พูดคุยได้ทักทายกัน แล้วก็หลายคนที่บอกว่า รอหมวกผมอยู่นะที่ผมเคยบอกไว้ผมจะเอามาแบ่งปันราคาเบาๆนะ รอสักครู่ครับใจเย็น เพราะก่อนหน้านี้ผมมีจับปลานะแล้วก็ในปลาผมเพิ่งจะจับหมดไป หมดชุดไป เดี๋ยวจะมีเวลาว่างอยู่สักประมาณสิบวันอยู่ ชุดใหม่จะจับอีกแล้ว ช่วงเวลาว่างเดี๋ยวไป หาสินค้ามาให้ เอฟ ซี เนาะ
ใช่
ในราคาเบาๆนะหมวกผมรับปากไว้ในราคาไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ เป็นหมวกที่ผมใช้ตลอดนะมันมันใช้ดีมากนะ
ทนเนาะเฮียเนาะ
โคตรทนอ่ะ
อืม ทนมากแล้วราคาเบาด้วย
ใช่ก็ด้านหน้าเป็นฟองน้ำด้านหลังก็เป็นตะข่าย เราจะได้ไม่ต้องแบบมาอบหัวเยอะมากมาย ส่วนประโยชน์มันเยอะนะที่ว่าผมใส่หมวกอ่ะ ทั้งกันแดดแล้วก็กันริ้วรอยได้ด้วย
ใช่
เพราะว่าถ้า เราไม่มีหมวกนะเจอแดดเราก็ทำตาหยีไงริ้วรอยมันขึ้นแต่ถ้าเราใส่หมวกบางทีมันก็ช่วยได้ บังแดด นะเป็นการป้องกัน
โอ้โห เยอะอะเฮีย เนาะแล้วตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อืม
คุยกันเพลินๆนะครับบางคนบอกโอ้ยพูดมากจังเอ่ออันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะผมก็ทักทายกับ เอฟ ซี ผมนะแล้วก็ถ้าใครอยากดูแบบสั้นๆก็ไปดูในคลิปเรียวเอา นะมาถึงก็จ้วงปุ๊บจบเลยใช่ไหม
ใช่
เออเราก็พยายามทำให้ให้หลายๆหลายๆความชอบเราก็ทำให้ ตามโจทย์ อยากดูสั้นดูคลิปเรียวอยากดูยาวพูดคุยทักทายก็ เอ่อคลิปหน้าเพจ โอ้โหอย่างนี้ใหญ่
อืม ใหญ่จริงตัวเนี้ย
อืม โอ้ยังไม่หมด
แล้ว <laughs> ไปทางนู้นต่ออีก ยังแล้วตัวแบบเนาะ
ตัวใหญ่
เออตัวใหญ่ๆงั้นเลยอ่ะ นะ
อ้าวโอ้โหรอบ สองโลกว่า โอ้โห้
โอ ย
น่ะสวยเนาะ
เฮียแล้วแบบใหญ่ๆนะ
อืมที่สำคัญคือตัวใหญ่เยอะวันนี้
อืมตัวใหญ่เยอะมากเลยอ่ะ
อืม ไปเดี๋ยวเราไป เช็คท้ายน้ำกันดีกว่า
อื
เผื่อมีตัว
มโอเค
เอามาต่อนะผมพามาดูปลาด้วยนะครับที่เราตักกันได้บ่อยๆนี่กระชังนี้ผมไม่มีที่ตักนะ เดี๋ยวหยิบอาหารโปรยๆให้ดูนะ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่า
เห็นเฮียเยอะเลยอ่ะโอ
อ่ามัน้มีทุกที่นะครับผม
ระหว่างช่องทางเดินนะ
ใช่ ตอนแรกมันเยอะกว่านี้นะพอดีมันสะเทือนมันไปหมดแล้ว
อืม
เห็นขีดแดงๆมั้งไหม
เห็น
ไปหมดแล้ว
เพราะตอนตอนที่ให้อาหารไปตอนแรกอะมาเต็มเลย
เออ
เห็นอยู่
ตอนแรกนี่ แดงเพียบอะแอดมินเดินสะเทือนตึ้งหายไปเลย
<laughs>
เอามาต่อกันนะครับผม นี่เพื่อความบันเทิงนะเรามาตักท้ายน้ำเล่นสักทีหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ลอย ตรงถังนี่เลย
ตรงถังนี้นะ
อ่า นี่ให้แอดมินนะถือกล้องด้วยตักอาหารด้วยใช้ความสามารถที่
อ่ะ โอ้ ย อาอ่อยแล้วนะเฮีย
เออ
เอาดิอ่อยแล้ว
มามามา
อืมเอาเทหมดเลย
เออเอาแอดมินถอยหน่อย
อ่า
ไปหมดเลยเมื่อกี้นี้เพียบเลย
พอบอกถอยหน่อยก็ไปเลยอ่ะ อ่ะ
คุณภาพน้ำท้ายน้ำหน่อย
อ่ะ อ่ะ ทันไหม ได้ไหม เห็นแล้วสอง โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
แปดตัวตัวใหญ่
ได้นะตักเรื่อยๆวันนี้กี่เที่ยวเนี่ย <laughs> ได้เยอะอยู่นะ
ๆอืม ได้อยู่
สายตาคิดถึงเราวิ่งมา
อืม
อ่ะแปดนะเดี๋ยวลองจุ่มไปทางฝั่งนู้นหน่อย ไม่ทันหรอกมันวิ่งหนีหมด
เป็นไง
ต้องต้องนับ
ยังอยู่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเท่าเดิม
อ่า
ไปพอแล้วหนุกหนาน อ้าวโอเคขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวขอไปดูความเรียบร้อยหน่อยพอดีไม่อยู่หลายวันอ่าโอเคครับผม